สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทำคลิปอนุบาลรากนะครับกิ่งตอน ส้มโอนะครับผมที่ได้ทำการตอนไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ สายพันธุ์นะครับตัวผมเองจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้แล้วนะครับแต่เนื้อ ของเขานะครับมีสีแดงนะครับแล้วก็ลักษณะต้นกิ่งนะครับเขาก็จะไม่ค่อยมีหนาม หนามก็เป็นหนามที่เล็กมากๆนะครับนี่นะครับแต่ถ้าเป็นกิ่งแก่แล้วกิ่งใหญ่ๆกิ่งแก่ๆก็จะไม่มีหนามเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นต้นที่ว่าผมมีอยู่ต้นเดียวนะครับที่ปลูกเอาไว้ เริ่มให้ผลผลิตนะครับก็ตอน3ปีนิดๆนะครับ สำหรับต้นนี้ แล้วก็ ต้นนี้นะครับคือเขาให้ดอกให้ผลผลิตนะครับตลอดปีเลย ไม่เกี่ยงนะครับว่าจะเป็นฤดูไหนนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นฤดูฝนก็ยังคงให้ดอกอยู่ เหมือนเดิมนะครับผม นี่ก็เป็นผลเล็กนะครับที่เขาเพิ่งติดไปนะครับ นี่นะครับเพิ่งติดไปแล้วก็ ด้านบนนะครับก็เป็นดอกนะครับที่เขายังคงมีให้อีกนะครับ ให้ดอกนะครับตลอดทั้งปีนะครับดูแลง่ายด้วย กิ่งตอนนะครับที่ผมได้ตอนเอาไว้นะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงนะครับใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงกิ่งไซส์กิ่งนะครับ มีข้างบนก็จะใหญ่ ตัวนี้นะครับก็จะใหญ่หน่อยนึง ไซส์จะใหญ่กว่าอันนี้นะครับ จะใหญ่กว่าแล้วก็มีความสูงอยู่ที่เมตรประมาณเมตรหนึ่งเมตร20นะครับประมาณนั้นความสูงของกิ่ง ยิ่งเป็นกิ่งไซส์ใหญ่นะครับมันก็จะให้รากเราช้านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับอยากตอนกิ่งไซส์ใหญ่ ก็ให้อดทนรอสักนิดนึงไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับปล่อยเข้าไปเลยจนกว่าเราจะเห็นว่ารากเขาเดินออกผ่านออกมานี่นะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับ เราค่อย ทำการ ถอด ถุงที่หุ้มอยู่นี้นะครับแล้วก็ นำถุงใหม่มาแล้วก็ทำการเลี้ยงรากด้วยดินนะครับก่อนที่จะตัดลงไป ลงปลูกลงอนุบาลนะครับก็เลี้ยงรากด้วยดินสักระยะหนึ่งก่อน นะครับให้รากมันกระจายตัว ก็มีเพื่อนท่านหนึ่ง นะครับได้โทรมาถามผมเหมือนกันเขาได้ดูคลิปการตอนกิ่งลำไยไซส์ใหญ่ ที่ผมได้ทำลงไปก็ ผมก็มีการทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับเนื่องจากว่ามีผู้ ขอเบอร์ติดต่อมาทีนี้เขาก็โทรเข้ามา พูดคุยสอบถามนะครับเรื่องการตอนกิ่งไซส์ใหญ่ ซึ่งมันตอนได้จริงนะครับ ได้ผลจริงแล้วก็นำไปลงปลูก ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการอนุบาลรากต่อแล้วนะครับ แต่ถ้าเราตัดไปตรงๆนะครับ เราเห็นว่ารากเขาเต็มถุงเลยต่อให้เต็มตุ้มนะครับ เราเห็นว่ารากเดินเต็มตุ้มเลยแล้วเราตัดปุ๊บแล้วเราไปลงนะครับ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกิ่งที่ไซส์ใหญ่ แล้วก็จำนวนรากนะครับ มันน้อยกว่าจำนวนใบ แล้วก็ขนาดของกิ่งนะครับ ซึ่ง เวลาเราตัดลงมาลงกระถางหรือลงอนุบาลแล้วนะครับ การดูดซึมน้ำอ่ะมันไปเลี้ยงใบส่วนต่างๆนะครับ มันทำได้ไม่ดีนะครับมันน้อย พอทิ้งระยะเวลาสัก ไม่เกินอาทิตย์ใบก็ร่วงหมดนะครับ ทีนี้เมื่อใบร่วงหมดการสังเคราะห์อาหาร แล้วส่งกลับมาเลี้ยงที่รากนะครับ มันก็ทำไม่ได้รากก็จะเริ่มฝ่อเริ่มเน่าแล้วก็ตายไปนะครับ วัสดุก็จะมีถุงพลาสติก นะครับ ถุงพลาสติก หนาๆนิดนึงก็จะดีนะครับ ถุงพลาสติกใสแล้วก็ ใบใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ นำมาห่อใหม่นะครับ ห่อใหม่แล้วก็แกะ ตุ้มตอนแกะถุงอ่ะ แกะถุงตอนเก่าตัวนี้ออกไปนะครับ โดยที่ยังมีตุ้มตอนมีรากตัวนั้นอยู่ แล้วก็นำดินกรอกลงไปให้เต็มนะครับ ดินนะครับ ดินที่เราจะใช้ก็เป็นดินทั่วไปเลย เพื่อนๆจะใช้เป็นดินถุงดินปลูก ดินกระสอบก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำลง ไปอนุบาลนะครับ ให้เรารดน้ำให้มันหมาดๆนะครับ ให้มันชื้นๆสักนิดนึงตัวดินอะ รดน้ำให้มันชื้นสักนิดนึงอันนี้ผมยังไม่รดนะมันก็มีความชื้นอยู่เล็กน้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องรด นะครับ ก่อนที่จะ นำไปใส่ อนุบาลรากนะครับ ตุ้มตอน วัสดุต่อไปนะครับ จะใช้เป็นเชือกหรือว่าเทบันไทก็ได้ เทบันไทก็จะสะดวกหน่อยนะครับ เอาไว้รัด ถุงนะครับกับตัวกิ่ง ให้มันแน่นนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอาด้านนี้นะครับ ใส่ไปที่ เจาะถุงด้านบนสักนิดนึงแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็เทมันทายรัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะ ลดน้ำเอาน้ำมาลดนะครับเผื่อในกรณีที่ดินมันแห้งนะครับ ดินมันแห้ง ก็ประมาณนี้นะครับ วัสดุที่เราจะต้องใช้ ก็เดี๋ยวไป ลองทำกันเลยนะครับ จะได้เห็นรูปร่าง จริงๆนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแกะ ถุงพลาสติกนะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ก็มัดเป็นเงื่อนโบไว้นะครับ ก็ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแกะแล้วก็สภาพประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ขุยมะพร้าวส่วนเกินนะครับ บางส่วนด้านบนที่รากเขายัง ออกไม่ถึงก็แกะออกก็ได้นะครับ แกะออกไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะนำถุงพลาสติกนะครับ มาหุ้มนะครับ มาหุ้ม โอเคครับ ตอนนี้ก็นำถุงพลาสติกนะครับ มาหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ มันก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตรง ถุงพลาสติกตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้แม็กเย็บเอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เรามีการ กรีดถุงพลาสติกอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะเอามาหุ้มได้ด้านล่างนะครับ ผมเอาเทเบิลไทนะครับ รัดให้แน่น นะครับ เดี๋ยวจะนำดินมากรอก ใส่เข้าไปด้านในนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการ กรอกดินลงไปแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ สังเกตว่าตุ้มตอนจะอยู่ด้านใน แล้วก็ดินจะหุ้มตุ้มตอนเอาไว้นะครับ ตอนนี้ยังจัดรูปทรง ตัวถุง นะครับ ยังไม่ดีนะครับ ก็มัดบางส่วนนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เอา ขวดพลาสติกนะครับ ที่เราตัดมาลักษณะแบบนี้เอาเสียบไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลวด เอาเชือกนะครับ มัดหุ้มไว้ ก่อนที่ตัวผมนะครับจะ ดึงแล้วก็มัด ตัวตุ้มตอนนี้นะครับ ให้แน่นใหม่นะครับผม ตอนนี้นะครับก็ทำการหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ภาพจะสั่นๆหน่อยนึงนะครับ เนื่องจากผมถอดไม้กิมบอลออกนะครับ จะได้เข้าถึงต้นได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรามัดด้านบนเสร็จตัวนี้เราใช้ลวดนะครับ ล้างเอาไว้นะครับ เอาไว้เติมน้ำรดน้ำเวลาที่ว่าดินตัวนี้เขาแห้งนะครับ ผมหมดความชื้นนะครับ แล้วก็ทำการนำเชือกนะครับรัดตรงกลางเอาไว้ทั้งนิดนึงเพื่อไม่ให้ตุ้มเขาขยับเขยื้อนได้มากนะครับผม นี่นะครับก็ประมาณนี้ก็ทำการหุ้มราก เลี้ยงรากต่อนะครับ ด้วยดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอรากเดินเต็มเดินทั่วนะครับ เราค่อยตัดเอาไปอนุบาลนะครับ ในกระถางก่อนสัก2 อาทิตย์แล้วค่อยเอาลงดินจริงนะครับ ก็ประมาณนี้จากที่ผมทดลองนะครับ ผมใช้วัสดุหลายตัวนะครับ ผมใช้กระถาง ต้นไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆก็เลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่า น้ำอะครับที่มันเราลดไปทุกวันอ่ะมัน แห้งไวนะครับ มันแห้งไวทำให้รากแห้งเสียหายด้วยนะครับ ก็เลยใช้เป็นถุงพลาสติก จะดีกว่า เพราะว่าเวลาเราพันแน่นแล้วอะไรพวกนี้มันจะเก็บความชื้นได้ดีกว่า มันจะมีการควบแน่นความชื้น ให้หล่นลงไปในดินเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะรักษาความชื้นได้ดีกว่าทำให้รากเดินได้ดีได้เร็วกว่านะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยาก อนุบาลกิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ใช้ถุงพลาสติกหุ้มเอาไว้นะครับ แล้วก็เปิด หนึ่งรูตรงขวดนี้นะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้ นะครับ แล้วก็เอาไว้รดน้ำนะครับ ในช่วงเวลาที่ดินมันแห้งจัดนะครับ เพิ่มความชื้นให้ดินสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องรดมากรดแค่ให้ความชื้นสัก ดินมันมีความชื้นสักเล็กน้อยนะครับผม เพื่อที่จะให้รากมันเดินต่อได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวดินผมแนะนำเป็นดินที่ เบาหน่อยนะครับ ดินปลูกที่เบาหน่อย เพื่อลดภาระน้ำหนักนะครับ ที่ตัวกิ่งเขาจะรับเอาไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำต่อ นะครับ อีก 3 กิ่งที่ตัวผมได้ตอนเอาไว้นะครับ ด้านบน2นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 กิ่ง ก็จะอนุบาลให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้ว พอถึงเวลาเขามีรากโผล่มาให้เห็นนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อน ที่จะตัดลงไปอนุบาลนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นเก็บกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ